สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาพบกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามสิมาวางแนวทางของ รัฐบาลไทยพ่อแม่พี่น้อง เป็นจังไดงวดที่ผ่านมาเนาะ ของอปอยเปียดเข้าไปเต็มๆเด้อค่ะเด้อหนึ่งห้าห้าหนึ่งเนาะ แล้วข้อก็ของบอผ้าโชคเนาะค่ะของบอผ้าโชคไหลางขึ้นบนศูนย์เก้าตรงๆพ่อแม่พี่น้อง งวดนี้เฮามาจับตามองว่าสองเซียนดังจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังอีกไหมยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณบอพาโชคแล้วก็อปอยเปรตเด้อค่ะเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องแล้วเมื่อนี้เป็นวันที่สิบสองแล้วพ่อแม่พี่น้องอีกไม่กี่วันรัฐบาลไทยก็จะออกแล้วเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเก่ามีหลุดเข้าไปเบิ่งตัวเลข แนวทางด้วยกันเลยค่ะว่าจะถูกใจไหมเนาะท่านี้ก็จะเป็นของอปอยเปตเด้อพ่อแม่พี่น้อง รัฐบาลไทยเนาะ โดนๆจังสิมาเทื่อนึงเด้อรัฐบาลไทยนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจับตามองเด้อค่ะ จับตามอง เพราะว่าอย่าเลื่อนผ่านเด้อ โดนๆจังสิโผล่มาเป็นคลิปหนึ่งเนาะ <laughs> เพราะว่าลาวพัฒนา อาทิตย์ละสามครั้งพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยมันไปลาวหลายกว่ามันไปไทยอยู่ ไทยเฮาไปย่ำใดก็ได้ดอกมันอยู่ไกลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่าลาวเฮาสิได้ข้ามโขงก็เลยมันไปอยู่ อาทิตย์ละสามเที่ยแต่ว่าไทยเฮา เดือนหนึ่งมีสองครั้งเนาะ อ่ะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะอีกไม่นานรอไม่นานเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเดี๋ยวก็สิฮอดอีกแล้วเนาะคันเป็นหนี้เป็นสินนี่แห้งฮอดไว้ได้พ่อแม่พี่น้องคันบ่เป็นหนี้เป็นสินนี่ใครอยู่เด้ฮอดยามใดก็สร้างเนาะ <laughs> แต่ว่าเป็นหนี้เป็นสินไว้นี่ ฮอดไว้อยู่ เอาใกล้เข้ามาอีกแล้วรัฐบาลไทย ขอให้ปังขอให้หมานเด้อผู้ใดสิตามของเราเอะปล่อยเปียดเนาะของออปล่อยเปียดมีไผใดไผหมานบอกพ่อแม่พี่น้อง มีใครได้ใครตามของอปอยเปตไหมคะ แต่ถ้ายังบ่มีไผใดไผตามงวดนี้เฮามาติดตามชมใหม่เนาะเพราะว่าคลิปนี้ จิก คลิปนี้สิมาประชันกับ สิมาประชันกับอัน อ๋อ บ่อผ้าโชคเด้อค่ะ สิมาประชันกับบ่อผ้าโชคเด้อคลิปนี้รอติดตามชมเด้อบ่อผ้าโชคให้มา ให้ล่างศูนย์เก้าขึ้นบนพ่อแม่พี่น้อง มีสูตรตัดเพิ่นเด้อค่ะ มีสูตรตัดแล้วเพิ่นก็มีสูตรเต็มพร้อมเนาะ มีสูตรเต็มของเพิ่นก็ให้ล่างขึ้นบนคือกันพ่อแม่พี่น้อง ให้เก้าเม็ดเดียวพร้อมได้บน เข้าบนเฉยแต่ว่าจับคู่ให้บ่ถูกเนาะของบอพาโชค จับคู่บัดเป็นศูนย์เก้าโอ้ส่วนหนึ่งเก้าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นออกศูนย์เก้าเนาะ เอามื้อนี้ประชันสองเซียนดัง รอติดตามชมให้เบิ้งของอปอยเปตก่อนก่อนสิไปเบิ้งของบอพาโชคเนาะ สายหนังตัวอย่างไปแน่หน่อยนึงพ่อแม่พี่น้องของบอพาโชคแล้วก็ของอปอยเปต บัดนี้เฮามาแคปหน้าจอของอปอยเปตจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังไหมวันที่สิบเจ็ดจะถึงนะคะ เหลืออีกไม่กี่วันลงให้ก่อนแน่นอน มื้อนี้เป็นวันที่ มื้อนี้วันที่สิบสองเนาะค่ะเนาะ สิบสองแล้วค่ะอีกไม่กี่วัน แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของอปอยเปตอปอยเปตให้มา วิ่งบนล่าง รัฐบาลไทย เก้ากับแปดสองตัวสี่หาง เก้าสี่ เก้าหก แปดสองแปดสาม สามตัวสามหาง ศูนย์เก้าสี่ แปดเก้าสี่ เน้นที่เก้าสี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยตัวเน้นตัวเจาะเก้าสี่ แปดสอง แล้วก็แปดสามเอาสามตัวกันเน้นทั้งสองหางแล้วพ่อแม่พี่น้องหน่อยคักเนาะ เพิ่นให้มาหน่อยๆเน้นๆตัววิ่งตัวรูดมาสองตัวเด้อมือนี้เด้อสองตัวมาตัวแน่นอนเอาล่องเบิงหรือว่าจะมาทั้งสองตัว แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะนี่จะเป็นของอปอยเปตจังใดกะกราบขอบุญขอบคุณอปอยเปตเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ เอาเฮามาเบิงของ อบ่อนำโชคโชคเนาะค่ะเนาะมาเบิงของบ่อนำโชคที่นี่ว่าของเพิ่นจะให้ตัวใด ที่มาดามให้เบิงเนาะว่าของบ่อพาโชคบ่แม่นบ่อนำโชคโอ้ยมาดามก็ได้ ของบ่อพาโชคเนาะให้บนให้ล่างขึ้นบน ทั้งสูตรตัดและสูตรเต็ม วันนี้เพิ่นจะให้ตัวใดสูตรตัดและสูตรเต็มเฮามาติดตามชมไปพร้อมๆกัน เพราะว่าเพิ่นให้มาเนี่ยเบื้องแล้วคือหลายหางบ่แม่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นให้แค่สองหางนึงได้นี่ไปกลับให้พร้อมเรียบร้อยได้นี่ มันเลยคือหลายหางแล้วตัวกันของเพิ่นเบิ่งดูนี่ให้สี่หนึ่งออกห้าหนึ่ง เกือบแตก เกือบแตกแล้วพ่อแม่พี่น้องสี่หนึ่งออกห้าหนึ่งแล้วให้ล่างขึ้นบน แจวอันนี้คือกันเพิ่นกะวงกลมให้สี่หนึ่งเลยได้บนเนาะแต่ เป็นห้าหนึ่งล่างพ่อแม่พี่น้องใกล้เฉียดเฉียดแบบสยิวเลยมื้อนี้เฮามาติดตามชมเบิ่งสูตรเต็มไปก่อน มาดูสูตรเต็มก่อนแล้วค่อยดูสูตรตัดเนาะ อ่ะแคปหน้าจอไว้พ่อแม่พี่น้อง แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของบอพาโชคเนาะยังใดกะกราบขอบคุณขอบคุณบอพาโชคเด้อ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆบอพาโชคให้มา วิ่งสูตรเต็มเด้อค่ะเด้อสูตรเต็ม รัฐบาลไทยวิ่งบนค่ะบนเจ็ดเม็ดเดียว งวดก่อนเพิ่นให้เก้าเม็ดเดียวเด้อจับตามองพ่อแม่พี่น้อง เจ็ดเม็ดเดียวจับคู่สองตัวสี่หาง เจ็ดหกเจ็ดเก้า เก้าหกเจ็ดสองสามตัวหางเดียวแขนแขนเก้าเจ็ดหกอ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ล่างนะคะล่างวิ่งสองเม็ดเดียวให้แค่สองหางงวดนี้แห้งให้แขนคักพ่อแม่พี่น้อง ให้มาแค่สองหาง จับคู่สองหางก็จะมี วิ่งสองเม็ดเดียวเนาะล่างเนาะแล้วก็สองแปดสองเจ็ด เน้นไปที่สองแปดเม็ดเดียว ล่างค่ะ แล้วบนเน้นไปที่เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดเก้า สามตัวหางเดียวเน้นไปเลยพ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของบอ พาโชคเนาะค่ะเนาะ ของบอพาโชคนะคะ แล้วเรามาดูว่าของสูตรตัดของบอพาโชคสิตรงกันบอ ตรงกันบอ ว่าสิตรงตัวใดเดี๋ยวมาดามเจแคปหน้าจอพร้อมๆกันเนาะ แต่ว่าให้แคปหน้าจอของสูตรตัดพร้อมกันไปก่อน บอพาโชคให้มาสูตรตัดสูตรตัดเพิ่นนั่นวิ่งรูดสองตัวเด้อค่ะแต่ว่าสูตรเต็ม เพิ่นแยกให้บนล่างเนาะอันนี้เพิ่นให้บนล่างเลยเด้ สูตรตัด วิ่งบนล่างนะคะสองกับเจ็ด สองตัวสามหาง เจ็ดหกเจ็ดสองแล้วก็สองแปดอ้าวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องเน้นไปที่ เจ็ดหกแล้วก็สองแปด แล้วมาแคปหน้าจอพร้อมๆกันบาดนี้ ทั้งสูตรตัดและสูตรเต็มของบอพาโชค ให้เบิ่งไปพร้อมกันเลยเด้พ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของบอพาโชคเนาะ ทั้งสูตรตัด สูตรตัดและสูตรเต็มเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าผู้ใดจะตามของบอพาโชคเนาะ หันแคปหน้าจอแล้วกะ อันเสียให้เบิ่งสูตรใดล่ะเฮ้อกับของมันอปอยเปลี่ยน ว่าของเพิ่นสิเข้ากันบ่เอาสูตรเต็มไปโหลดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอของ บอพาโชคกับอปอยเปตสูตรเต็ม ว่าของไผสิเข้าสิปังบ่เนาะค่ะ คือกันบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องมีอยู่ได้อค่ะมีมีมี แปดสองสองแปดเนาะ ที่ตัวเหมือนกันชนกันอ้าวแคปหน้าจอไว้พิจารณาพ่อแม่พี่น้องบาทนี่เห็นแล้วเห็นแล้วบาทนี่เนาะ ตัว ตัวที่ให้อันที่ชนกันเนาะของสองเซียนเนาะค่ะเนาะ ที่สองแปด แปดสอง เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาจังใดกระกราบขอบคุญขอบคุณบัวผ้าโชคแล้วก็ออปอยเปียดเด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาพ่อแม่พี่น้อง แล้วมาดามแถเบิ่งว่า เอาคันแคปหน้าจอแล้วก็ขอโชว์ของเพื่อนๆก่อนเด้อของลุงส่งลงคลิปให้แล้วนะคะ รัฐบาลไทย ลงคลิปให้แล้วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง ลงไปกับของอสุพรรณเนาะ ของลุงส่งกับอสุพรรณลงคลิปให้แล้วนะคะ รัฐบาลไทยเข้าไปติดตามชมได้เนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดอยากติดตามของ อ่า ของลุงส่งกับบ่อผ้าโศกเนาะโอกับอันอสุพรรณแล้วก็ของเซียนหนุ่ม ลงคลิปให้แล้ว ของเซียนหนุ่มลงคลิปให้แล้วเด้อค่ะเข้าไปติดตามชมได้ แต่สูตรตัดยังไม่ได้ลงให้เนาะ สูตรตัดรอเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจะลงให้เนาะค่ะอ่ะ ให้เบิ่งไปนิดๆหน่อยๆพ่อแม่พี่น้องของเพื่อนๆน้ำเลยเนาะค่ะเนาะอ่าแล้วแล้วเราก็มาแคปหน้าจออีกรอบแล้วค่ะก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาแคปหน้าจอของอปอยเปียดแล้วก็ บัวผ้าโศกอีกครั้งหนึ่งเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ